เราก็จะพามาเที่ยวกรุงเทพยามค่ำคืน
ช่วงนี้กำลังดัง
คังคุไบนะ
คังคุไบสักอย่าง อยากหาอาหาร อยากกินขนมหวานอินเดีย
อะไร เฮ้ยไม่มันอร่อย
อะไร
ก็กลับมาพบกับพวกเราช่อง ACTZEDEN นะครับก็
ครับ
วันนี้เราไปที่ไหนบังซี
เรามากันที่คลอง Ong Ang วะเรียกอย่างนี้ไหมอ๋อ
ใช่ คลอง Ong Ang ใกล้ๆร้านผมเนี่ยเอาจริงใกล้ๆร้านโรตีก็
อ่า
ตอนนี้ที่มาคลอง Ong Ang อ่ะเพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะครับ
อืม
เขาจะมีงาน
อืม
อาจจะไม่เชิงงานหรอกอาจจะเปิดไฟ เปิดอะไรเงี้ยตั้งแต่ ประมาณสัก 6 โมงเย็น
อืม
ถึง 2 ทุ่ม
อืม
คือเมื่อก่อนนะมันที่เราเคยเห็นว่ามันมีเรือคายักพายอ่ะ
อืม
มันคือที่นี่เลย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันคนมันก็ ให้ความสนใจน้อยลง
อืม
มันอาจจะใกล้ๆเลือกตั้งผู้ว่า
อืม
มันก็เลยเงียบๆไปหน่อย
อ๋อขึ้นม้าหอน
ตรงเนี้ยมันก็อาจจะเงียบหน่อย
นี่ครับบรรยากาศ
แต่พอเดินไปตรงนู้นเดี๋ยวมันจะมีร้านอาหารมีอะไรเยอะขึ้น
คลิปนี้เราก็จะพามาเที่ยวกรุงเทพยามค่ำคืน
มันเหมือน feel ที่ญี่ปุ่นปะคุณซี
ใช่
แถวแถวโอซาก้า
ใช่ใช่ใช่
ที่มันจะมีดองกิใหญ่ๆอยู่แล้วก็จะมีคลอง
อ่า
นี่ดูฝาท่อ
เกาหลีด้วยเนาะ ไหน
เหมือนที่ญี่ปุ่น
ฝาท่อจะทำเป็น สัญลักษณ์
ประจำเขตใช่ป่ะถ้าที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นแบบ
ประจำ อืม
ประจำจังหวัด
อืม
แต่ละจังหวัดฝาท่อจะไม่เหมือนกันตรงนี้
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะครับเดือน
3 ทุ่มครึ่ง
นี่3 ทุ่มยามราตรีจริงๆวันนี้
ใช่ แต่จริงๆก็อาจจะควรมาเร็วกว่านี้นิดนึงนี่ก็น่าจะเป็นพวกสำเพ็งป่ะคุณซี
สำเพ็งเลย ใช่ตอนกลางวันคนจะเยอะมาก
ผมก็ เดินไปตรงเนี้ย เนี่ยสำเพ็งเลยตอนวันคนแน่นเอียด
ใช่ นั่นอีก
แต่วันนี้เราก็ลองเดินดูแต่มันจะมีร้านอาหารพวกอินเดีย
อืม อืม
พอดีไปดู ซีรีส์มา
อ่า
ชื่อเรื่องอะไรลุงซี ช่วงนี้กำลังดัง
คังคุไบนะ
คังคุไบสักอย่าง
อืม
อยากหาอาหาร อยากกินขนมหวานอินเดีย
เออ
เขาบอกว่าตรงนี้มันมีแล้วมันมีตอนคืนด้วย
อืม
เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันมีไหมแล้วยามเนี้ยมันยังมีขายอยู่เปล่าไม่รู้
โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ
เดี๋ยวลองไปดูกันครับ มาถึงร้านอาหารอินเดียร้านหนึ่งนี่แต่วันนี้ที่เราจะมาดูกันก็นี่
อืม
พวกขนมหวาน นี่
นี่เหรออันนี้ที่เราจะสั่งกลับบ้านใช่ไหมอ่า
gulab jamun รัสมาลัย
อ่า
จ้ะ ได้เลยนะพี่นะ โอเค
โอเคไปสั่งเร็วเนี่ยไปสั่งก่อนไปสั่งก่อน
ป่ะสั่งก่อนแต่เดี๋ยวเราจะเอามาเดินทานกลับบ้านเนาะ
โอเคโอเค
นี่ไปดูหน้าตู้กันเลย
อืมไปไปไป
นี่ดู
ไปดู
ถ่ายได้นะพี่นะแนะนำหน่อยอันนี้อะไรครับพี่
อ่า
อันนี้มัน peda ครับ
คือขนมหวานปะ
ขนมหวานครับ
อ่า
เป็นยังไงอะทำจากอะไรบ้างพี่แนะนำนิดนึง นมเหรอ
นม
เอาไหมโอเคลองหมดไหม
เอามาลองลองลอง
ลองอ่ะ เอา
กลับบ้านครับ
มันมีกี่อย่างเนี่ยพี่ ผมเอาอย่างละ2ชิ้นนะลองด้วยกัน
อ่า ใช่
เอาอันนี้2อันนี้2พี่ อันนี้คืออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อ่า
แต่อันนี้ไม่เคย
อ่า
ขอชื่อ พี่แนะนำอีกทีอันนี้
แนะนำชื่อนะครับ
จ้ะ เพระ
peda ครับ
เประ โอเคแล้วอันนี้คืออะไรครับ อ๋อ gulab jamun
อ๋อ
อันใหม่นะ
แบบใหม่เหรอ
แบบใหม่ครับ
เพราะแบบเก่ามันจะคล้ายๆอันนี้
มันจะเป็นแบบนี้
แบบนี้ครับ
อ่า
อันนี้2อันแล้วอันนี้2อัน
อ่า
อุ้ยน่ากินป่ะโอเค
น่ากินมาก
และโอ้อันนี้คืออะไรอันนี้2 2 2 2แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะพี่
อันนี้มันบาร์บี้นมกับบาร์บี้ช็อกโกแลตครับ
ฮะ
บาร์บี้นมบาร์บี้ช็อกโกแลต
โหยากนะ
ยาก
ยากเลย
บาร์บี้ช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลตเหรออ่ะลองไหม
ช็อกโกแลต อ่าลอง
อ่ะลอง2 อัน2 อัน
อ่าอันนี้ใช่ไหม
จ้ะ โอ้ยหมดนี่ตังพอป่ะไม่รู้พี่
มีมีมี
ก็น่ากินนะ
อืม อ่า
เนี่ยแล้วเราก็เดินไปกินไปได้ใช่ไหม
เนี่ยก็คือเราเดินมาตามคลองโอ่งอ่างมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะมาเจอ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่ขออีกที
อันนี้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
โอเค
อ่า
แล้วอันนี้เป็น white chocolate เหรอ
อันนี้มันนม
นมเหรออ่ะลองหมดอะไม่เคยกินเอา
นม <laughs> เอาเอา
อย่างละสองอะ ปรากฏ 4,000 กว่า
นี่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  <laughs> อ่า
ไม่แพงใช่ไหมไม่แพงใช่ไหมบาง
อ่า
20 บาทครับ
อ๋อชิ้นละ 20
เอ้ยเอาอีกดิ เอาอีกเอาอีก ฮะ
เค้กนม
อะไรนะ
ครับ
เค้กเหรอ
เค้กนมใช่
เค้กนม
ไหนอะ
อันนี้ครับ
มิลเค้ก
milk cake เหรออันนี้เหรอแล้วอันนี้คืออะไรอะ อันล่าง
อันนี้มันรัสมาลาย
เอารัสมาลัยด้วยอะ
รัสมาลายถ้วยหนึ่งใช่ไหมครับ
ถ้วยหนึ่งได้กี่ชิ้นอะ
สองลูกครับ
เอาเป็นถ้วยละลูกให้ผมได้ไหม
อ่ะเอามา
ถ้วยละลูกสองถ้วยใช่ไหม
เอาเป็นถ้วยละลูก2ถ้วย เนาะ
ไอ้เกี่ยวกันก็ดูไม่ได้
จ้าขอบคุณนะพี่นะ ให้พี่เขาแนะนำชื่อร้านนิดหนึ่งชื่อร้านว่าอะไรครับพี่ เป็นเปิด
อ่า
9:30ค่ะ
ถึงกี่โมงครับ
อ๋อ
3 ทุ่มค่ะ
สามทุ่ม
3 ทุ่มอ๋อ เว้ยแต่ผมเห็นมีไอศครีมด้วย
ไอศครีมด้วย
อื
สนใจไหม
ม ได้นะจะละลายไหมล่ะ
เอ้ยแต่เราจะถือกินละลายแน่เลย
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวไว้คราวหน้าพี่
เขาหน้าเขาหน้า
เดี๋ยวมากิน ก็
นี
เอาประมาณนี้เพราะว่าผมว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะกินกันไม่หมด
่ นี่นี่นี่ ครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
और रसमलाई एक प्लेट।
200อ้าวโอเคนี่พี่ก็ลดให้ด้วยนะ
อ่า
จริงๆอ่ะ250
อ๋อจริงๆคือ 250นี่ลดให้พิเศษเลย
อืมขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะครั
บั
บ เดินมาจะออกอยู่แล้วเห็นอันนี้
เอาอะไรอีก อืม อ่า
ไม่ได้เลยคังคูใบ
<laughs> pani puri นะ
ตอนนี้กำลังมา
อ่า
อยากกินเลย ต้องได้กิน
โอเค
จัดไป
ตรงนี้คือสะพานอะไรเนี่ยสะพาน
นี่สะพาน
พิษพิมุก
บ่อพิษ พิมุกอ่านยาก
อ๋อบอพิษพิมุก <laughs> โอ้ดูความสวยงาม
เฮ้ยมันมีอันนึง สะพานมันไม่มีสระลุงซี
ความสวยงามครับ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะเขาก็ทำ
อืม
หมายถึงว่า จริงๆญี่ปุ่นน่ะน้ำก็ประมาณนี้นะ
อืม
ไอคลองที่โอซาก้า
อืม
แล้วมันก็ไม่มีขยะถือว่ามันก็โอเคในระดับห่นึ่ง
ไปดูข้างหลังไปดูข้างหลังนี โอ้โหนี่ครับกรุงเทพยามค่ำคืนสวยงามมากครับ ตอนนี้เราถึง ama hostel
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปของแถวๆนี้
อ๋อนี่เป็นโคมแดงเลยนะเป็นตรอกเข้าไปเลยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยผมว่า
บรรยากาศได้เลย
คือถ้ามาเย็นๆก็ได้
นี่ครับ street art
นะ อาจจะไม่ต้องดึกขนาดนี้
อ่า
มันจะได้มีแสงถ่ายรูปมันจะได้สวยๆเพราะเขาจะเปิดไฟตั้งแต่ประมาณ6
อืมนี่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 
โมงก็เปิดไฟแล้ว
อ๋อเหรอ นี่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 โอ้โหสวยงามมากครับโอ้บรรยากาศแบบได้เลยเนาะ
ถ่ายรูปนะผมว่า มาสองคนกับภรรยาเนี่ยก็ถ่ายรูปเล่นกันได้นะ
อืม ถ่ายกันเมมเต็มแน่
เต็มแน่เนี่ยนั่งถ่ายรูปผมว่ามันต้องได้อะ
โอ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวยเด่นอือ
นี่เขาก็เล่าถึงประวัติศาสตร์ของแถวนี้เจ้าพระยา
อ๋อ
อ่ะอย่างอันเนี้ยสะพานหันพระนครสมัยร.5
อืม
ดูสะพานดิ คือสมัยก่อนผมว่า
สะพานเท่เนอะ
ประเทศไทยมันเจริญนะ
อ๋อนี่สามแยกโอ้โหนี่สวยมากครับ
ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมาก
โอ้ อารมณ์ได้ นะครับอื
โอ้ยสวยงาม
ก่อนที่เราจะไป ชิมอาหารเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่คือเนี่ยที่บอกว่า แต่ก่อนตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนอะไรนะคุณซีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเต็นท์เหรอ
มันเต็นท์คุมหมดเลยปิดแบบ
ใช่ใช่แล้วก็
บังมิดเลย
ขายเกมกันสองฝั่งเนี่ย
ใช่
เกมขายกันสองฝั่งเราเดินกันแบบตัวเบียดเบียดอ่ะ
ใช่
<laughs> ตัวเบียดเบียด
ผมจำได้เลยมาซื้อรถกระป๋องที่นี่
ซื้อผมซื้อเพย์สอง
ทามิยาแผ่นเพย์สองเครื่องเพย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซ่อมก็ต้องมาที่นี่
ใช่
ก็กลับมาถึงร้านแล้วดีกว่า
นี่เรามีพรรคพวกเรา
ถึงร้านผม น้องซอสมีน้องซอสมาช่วย
ครับ จบเลยกระดองเบอร์
ก็ มาช่วยชิม
ใช่
อาหารอินเดียเคยกินมาก่อนไหมเออเนี่ยคุณรู้ปะเนี่ยอะไร
ครับ อันนี้เป็นไข่นกกระทาอินเดียครับ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
อันนี้มัน pani puri
pani puri
pani puri นะครับ
เดี๋ยวทำให้กินเดี๋ยวทำให้กิน
ผมอยากรู้ข้างในมันมีอะไรไหม
แต่ ไม่มี
ไม่มีนี่อันนี้อะไรมันฝรั่งไหม
มีมันฝรั่ง
แล้วก็นี้น้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะสองอัน
ซอสนี่
อันนี้นี่การวิธีการ
นี่
เฮ้ยโอ้โห
กินคือไงโรงเรียนแนะนำเจาะรูใช่ไหม
เขา ตอให้เป็นรู
จะได้ปะเนี่ยคลิปเนี่ย
เฮ้ยจริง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 นี่
นี่แล้วก็ตัก
เราตักเข้าไป
อันนี้คืออะไรอธิบายหน่อยครับ
มันฝรั่งแล้วก็เหมือนมีเครื่องเทศใช่ไหมเทไปเลยนั่นแหละ
ใช่ โหเทมันชาเลย
เออ
กิน
นั่นแหละ
อันนี้คือให้ผมเลยใช่ไหม
ใช่ดิ
ลองดู
อะไรบ้างนะเนี่ย
ก็ถ้าเป็นผมผมไม่กินอ่ะเนี่ย
<laughs> เอาลองดู
ลอง
คือเอามาแกล้งเลยนะ
บิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์
กินไป
ได้มาในทีมนะครับก็ถ้าเป็นอะไรไปก็
เอออย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันโห
ไปละหมาดด้วย
กินก่อนเดี๋ยวก็พูด
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ อะไรเฮ้ยไม่มันอร่อย
อะไร
เป็นไง
ขึ้นจมูกเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่วาซาบินะ
เอารถ
มัน
พยาบาลมารับแล้ว
รถพยาบาลมาแล้ว
ต่อรอเลยพี่ ไม่ได้เลยอ่ะ มันบอกรสชาติไม่ถูกเลยอ่ะ
นี่
เนี่ยถ้า
อร่อย
อร่อยก็บอกอร่อยเงินบอกมองคุณผู้ชม
ถ้าสำหรับผมอะ
นี่ผมชอบน้ำไม่เยอะ
เดี๋ยวผมลองก่อน
ใส่เป็นน้ำซุกี้เลยผม โอ้โห
ลองดมน้ำดูก่อนเลย
ผมจะเต็มลูกแล้ว
อะไรวะ
ไม่ได้มัน
ทำไมไม่เอาวันที่แบบตอนที่แบบถ่ายทำโรตีแล้วก็ให้ผมมาชิมมาแล้ว
ไม่ได้อันนี้ไปรีวิวคางคูใบอันนี้เหมือนน้ำมะขาม
ไหน
ผมว่าเหมือนน้ำมะขามแต่เขามีเครื่องเทศเขาว่า
อันนี้น้ำใบสะระแหน่ปะใช่ปะ
<laughs> ใช่
น้ำใบสะระแหน่
ใช่
สะระแหน่
สะระแหน่มะนาวตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าให้คะแนนนะถ้าเต็ม10นะผม
ก็ได้ สำหรับคนไม่เคยทาน
สำหรับคนไม่เคยทานก็ประมาณ 5-6 แล้วกันครับ
โอเค
ไม่ใช่56นะ 5-6 คะแนนประมาณนี้
5 ถึง 6คะแนน แล้วรสชาติบอกรสชาติให้ ท่านผู้ดูดูหน่อย
เมื่อกี้ถ้าย้อนไปดูหน้าผมอะ
อะไร
7เต็ม10ป่ะครับ
เต็ม 10ให้7เลยให้7เลยผมชอบ
คุณให้อะไรคุณให้อะไร
ส่วนตัวผมว่าร้านนี้ไอเนี้ยยังไม่อร่อย ผมให้6มาแล้วนี่
อันนี้
อันนี้เอานี้ก่อนดีกว่าอันนี้คืออะไร
ลัสมาลัย พี่เทพแนะนำมาว่าอันนี้คือลัสมาลัยครับ
นี่จะเป็นน้ำๆแล้วจะเป็นก้อนๆ
เป็นน้ำแล้วก็เป็นก้อนๆเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้เป็นนม
ขอดมกลิ่นหน่อยได้ปะ
เอาชิมเลยนะ
ใช่ ลอง
บิสมิลลาห์
บางที มันเป็นนมใช่
นุ่มๆ
นุ่ม
โอ้ยผมชอบอร่อยอ่ะอร่อยอะไรฟูๆอ่ะ
ผมแปรงฟันทุกปี
เฮ้ย ผมว่ามันเหมือน เดี๋ยวให้มันกินก่อนเดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์ มันเหมือนแป้ง
เฮ้ยดี
นุ่มๆฟูๆป่ะ
ดีดีดี
เหมือนเต้าหู้
เหมือนเต้าหู้เหมือนเต้าหู้
เหมือนเต้าหู้นมสด
feel เหมือนเต้าหู้
แต่ว่ามัน
แต่ไม่มีกลิ่นถั่วเหลือง
ใช่
เหมือนเต้าหวยนมสดบ้านเราอ่ะ
คล้ายๆแต่ผมว่า
แต่มันไม่ใช่เนื้อเต้ามันไม่ใช่เนื้อเต้าหู้
ใช่ใช่ใช่
เขาเอาแป้งอ่ะใส่กับนมเว้ยบางที
เออมันเลยฟู
เอ้ยใครรู้อ่ะโพสต์บอกนะว่าทำไง
เลย
ม
โยเกิร์ตมั้ยั
นมีนมผมว่านมข้นหน่อยๆได้กลิ่นนมข้นเว้ย
กินความมันมาจากนมข้นเนอะ
มีนมจืดนมข้นอ่ะ
ให้คะแนนเท่าไหร่
เฮ้ย
อันนี้
เต็ม10ผมให้9
โอ้ยชอบ
อันนี้ผมก็ชอบผม 9เหมือนกัน
ชอบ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  9
เอ้ยแต่ผมให้8ผมรู้สึกว่าแป้งมัน
เราไปเก่งซะแล้วไงเราอะ
ไม่แป้งมันฟุ้ยๆไปหน่อย
เราก็ไปให้เราไปตัดอันนั้นเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเปิด
อ่ะ
ไว้ช็อกโกแลตไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกนม
เขาบอก อ๋อนม
นม
เขาบอกนม
อะไรสักอย่าง
นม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 
อร่อย เฮ้ย
เฮ้ยดี
เฮ้ยแต่อันนี้กลิ่นในนั้นชัดกลิ่นเม็ดระเบิดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะเม็ดระเบิดอ่ะจริง
แต่เขาเรียกว่าอะไร texture เขาจะแบบหยาบๆแปลกๆแล้ว
หยาบหยาบร่วนๆมันร่วนๆแต่เหมือนช็อกโกแลตแต่ร่วนๆ
texture ทุก texture ทุกอย่างอ่ะจะไม่แบบคุ้นลิ้นเราอันนี้แต่ตรงนี้ผมให้7ก็โอเคอยู่แต่
หยาบหมด จะ
รสชาติอร่อยแต่ texture มันร่วนๆไปนิดนึง
คุณให้กี่คะแนน
คือมันกว่าจะได้กลืนน่ะมันนานหน่อย
แต่หวานถามว่าหวานไหมเจี๊ยบ
หวาน
7.5 ผมให้ 7.5 ครับ
เฮ้ยแต่ผมชอบผมให้8เลย
ต่อไปช็อกโกแลต
อันนี้
นี่คล้ายๆกันแบบเดียวกันแต่เป็นช็อกโกแลต
ที่อยู่แถวรามอินทราอันนี้ช็อกโกแลต
เฮ้ย
อือหือ
เดี๋ยว
เป็นไง
เหมือนมันก็แต่ว่า
เหมือนเมื่อกี้แต่กลิ่นเครื่องเทศแรงกว่า
แต่เครื่องเทศแรงมากช็อกโกแลตน่ะ
อันนี้แรง เครื่องเทศ อะไรก็ไม่รู้
ไอ้เม็ดเม็ดอย่างที่ลุงเนนบอกที่ใส่ในข้าวหมกอ่ะใช่เลย
ไอเม็ด เหมือนบี้มาใส่ในเนี้ย
ใช่
เป็นไงชอบป่ะ
ใช่เลยอันนี้ แต่อันนี้เครื่องเทศ
<laughs> ไม่ชอบอ่ะผมว่าอันเนี้ย
อันนี้เครื่องเทศแรงครับ เครื่อง
อัน
เครื่องเทศ
เทศแรง
นี้มันจะแรงกว่านี้ครับ
แรงไปหน่อย
กลิ่นช็อกโกแลตแทบไม่ได้สัมผัสเลยผมว่า
เฮ้ยผม ไม่มีเลย
น้อยมากเลยอันนี้
ถ้าชอบเครื่องเทศแรงๆอันนี้เลยครับถ้าชอบแบบว่ากลมกล่อมอ่อนๆนิดนึงอันนี้
อนมผมอ่ะผมเชียร์อนมเหมือนลูกชิ้นปลา
เหมือนน้ำตาลปี๊บ
เดี๋ยวผมให้ดูกันอ่ะ
อ่ะ
เนี่ย
เหมือนน้ำตาลปี๊บ
เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้
น้ำตาลปี๊บ
โห เฮ้ยไม่ใช่
ขายเบียร์
อ่ะเอาไปลอง
โอ้ย
ทุกอันนี่ เนี่ยผมอันนี้ บิสมิลลาห์
คือขนมเขาอะ
มาเดี๋ยวมาคล้ายๆกัน เหมือนคล้ายๆกันนะ
มันคล้ายๆกันเลย
ใช่กัน แต่ขนมเขากว่าจะได้บอกความอร่อยมันใช้เวลานานมากนะเหมือนลิ้นมันไม่ถึงอะ
มันล้ำลึกป่ะ เฮ้ยแต่มันอันนี้มันมีกลิ่นอะไรของมันเฉพาะไม่รู้เว้ยโอเค
เหมือน ไอ้อันเนี้ยเอาตาไปให้มันแข็งอ่ะ
เออใช่
กลิ่นเหมือนนมอันเนี้ย
ใช่
ใช่
อันนี้ผมให้8
อันนี้ผมให้8เหมือนกันดี
วายผมให้ 7 ผมชอบอัน
ดีดีอร่อย
โอเค
ขาวว่ะ อันนี้
ต่อไปอันนี้ลุงเรียนรู้ชื่
ทำไมต้องไปบูลลี่อ่ะ
ออะไรอันนี้
กู
กุหลาบ
ถ้าภาษาไทยเลยอ่ะถ้าคนไทยๆมันจะเรียกกันแบบ
กุหลาบเหรอ
gulab jamun อันกลมๆเขาบอกว่าอันนี้ก็เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นใหม่เป็น gulab jamun แบบรุ่นใหม่
กุหลาบจำยา
ยามู
ยามู
มู
อร่อยอันนี้
สายอินเดียใช่ไหม
ผมรับประกันเลย
โอเค
ย้อนกลับมาที่ตัวนี้ผมว่าดีสุดจริงสำหรับขนมที่อยู่ใน
เฮ้ยคุณต้องลองอันนี้ก่อน
ไม่ร้อง
เดี๋ยวผมลองสองอันคู่กันเลยไหม
ฝากลุงซีส่งให้สาวๆ
ถ้าอันเนี้ยคือถ้าอยู่ในประเทศไทยคือข้าวเม่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ข้าวเม่ามันอันใหญ่กว่านี้น้อย
เหมือนข้าวเม่าเลย
ลองกินเพราะมันรสชาติเหมือนกันแต่เขาว่าเป็นแบบใหม่
คล้ายๆคล้ายๆ ผมว่าอันนี้มันใหม่ตรงนี้ที่มันมีกุ้งกุ้งขาวๆ
อ๋อแต่เขาเป็นแบบแค่บางๆขาวๆแค่บาง
อ๋อเป็นแบบว่า
คล้ายๆคล้าย
ๆเหมือนตกแต่งให้มันสวยขึ้น
ๆอาจจะเพิ่มความอร่อย
ผมลองชิมแล้วนะ
น้ำตาลขึ้นละ
อ่ะไป
อืม
ที่บ้านเขาจะทำแบบนี้แล้วใส่กับนมไม่
ใส่พร้อมกับนมสดให้มันให้นมสดท่วมๆอ่ะนะ
ใช่มันจะลดหวานไงแล้วเป็นไงอันนี้กับอันใหม่ต่างกันไหมลุงจี
เหมือนกัน
อุ้ยเฮ้ยแต่ผมว่าแบบใหม่มันอันนี้กว่า
แบบใหม่ได้รสกว่าเหรอเพราะว่ามันยาวไง
พอมันยาว
ตอนนี้ลิ้นผมพังหมดแล้ว
ไหนบอกรสชาติก่อน
อันเนี้ย อันนี้ผมให้8เพราะว่า
บอกรสชาติดิ
จริงๆแล้วอ่ะเหมือนเราก็เคยกินมาตั้งแต่แบบ เอาเวลาเราไปกินบุญอ่ะ
เอาคุณเคยกิน
อืม เออคล้ายๆขนมไทยเหมือนกันนะอืม
หมายถึงว่า ใช่ใช่เหมือน
อ๋อ feel มัน
feeling เหมือนขนมไทยแล้วน่าจะถูกปากคนไทยมากกว่าใ
หมายถึงว่ามันเข้าถึงเราง่าย
อืม
ช่ตัวนี้แนะนำนะครับ
คล้ายอะไรขนมไทยอ่ะคุณว่า
ทองหยอดแต่ว่ามันจะอีก feeling หนึ่ง
อืม
หมายถึงว่ามีความใกล้เคียงมีความใกล้เคียงกว่าตัวอื่น
อ๋อหมายถึงว่า ความ เอาไปทอดในน้ำเชื่อม
ๆว่าก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นอินเดียอยู่ครับ
มันมีเครื่องเทศ
ใช่ถูกต้อง
มาชอบอันนี้
อันนี้โรงเรียนเคยกินแล้วแต่ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่อ๋อแบบนี้ไม่เคย
ไม่ผมไม่เคยแบบนี้ ผมเคยแต่แบบกลม
อ๋อ
มาอันนี้ผมรู้สึกว่า ไอ้ตัวข้างนอกมันบาง
อืม อืม
มันอุ้มความหวานน้อย
อ่า
อืม
อืม
ผมชอบอันนี้ผมให้9เลย
โอเค
นี่เอาเลยขิงอ่ะ
อ่ะงั้นเอามาเรียงกันว่า ชอบอะไรสุด
หนึ่ง
หนึ่งอันดับเลยเอาหนึ่งอันดับเลย
หนึ่งอันดับหนึ่งอันดับ
ถ้าผมเลือกนะผมเลือกอันนี้
เออ
ผมชอบอันนี้สุด
อ๋อนี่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 
เพราะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินเต้าหู้นมสดอยู่แล้ว
รัสมาลัย นม
เรียนชอบอะไรมากที่สุด
เฮ้ยถ้าส่วนตัวผมชอบอันนี้แหละ อันนี้ gulab jamun รุ่นใหม่
gulab jamun รุ่นใหม่เหมือนกัน ผมเหมือนกันครับ
New Gen New Gen โอ้
เหมือนกันเลย
ผมคิดต่างผมชอบอันนู้น
แล้ว
ก็
ถ้าเอาไปใส่ในนมจืดน่าจะสุดยอด
อ่า
อร่อย
เพิ่มความหวาน
เนี่ยหรือลองใส่กับนมอันนี้เดี๋ยวลองใส่
โอเคปิดคลิปแล้ววันนี้
ได้
ก็
ก็คลิปนี้ก็สมบูรณ์แล้วเราได้ลองชิมอาหารอินเดียแล้วที่เราไม่เคยลองคุณเคยลองไหม
ไม่เคยกินเลยครับ
ก็ยังไงขอบคุณซอสด้วยที่มา
ครับยินดีมากครับ
ร่วมเป็นพิธีกรในคลิปนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ACTZEDEN ด้วยนะครับ
ฝากเพจ ACTZEDEN ด้วยครับใน Facebook ครับผม
ได้ครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจติดตามชมครับ
ได้ครับบ๊ายบายสมัยกุมไม่ได้
<laughs> เอามาลองกินมา
เฮ้ยนี่ไงไข่